สวัสดีครับ Netventure นะครับ อันนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับปฏิทินเพิ่งจะมาส่งนะครับ กับ นี่2ใบใหญ่ๆเลยนะครับ มา ใครที่ อยากดูงานปฏิทินของนิวนะฮะก็ไปชมได้ที่ลิงก์ ที่มุมขวานะครับ อันนี้จะเป็นของ เฌอปรางนั่นเองสั่งมา2แบบนะครับ มาดูกันทีละใบเลยดีกว่าว่ารูปเป็นยังไงบ้างสวยงามแค่ไหน เอาล่ะเรามาเริ่มที่ขนาดเล็กก่อนนะครับ A3 ถ้าเทียบก็คือประมาณ โปสเตอร์เลือกตั้งนะครับ มา ดูความสวยงามของเล่มนี้กันดีกว่าโอ้ คือ photo set อะไรเซตนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเลยเพราะมันแพงมากตอนนี้นะฮะชุดพูแวร์นี่เอง ปฏิทินเซตนี้จะมี 7 รูปนะครับตอนใส่เข้ามาก็จะใส่เป็นซองอย่างนี้มาให้นะครับอยู่ในกระบอกนะในนั้นก็จะมีอันนี้ด้วยเฉพาะอันเล็กนะครับส่วนอันใหญ่ไม่มีอะไรกันเลยมาดูที่รูปเลยดีกว่าเดือนมกรากุมภา ปั๊บ โอ้สวยงามทีเดียว ชอบยิ้มอย่างเงี้ยนะฮะ ยิ้มตาสระอิ <laughs> อะไรเนี่ย มีนี้ติดมาด้วย คืออะไร มาดูรูปนี้กันบ้างโอ้รูปใกล้นะครับ เดือนมีนาเมษา สวยจริงๆ ต่อมา เชอกับม้าน้ำนะครับ น่ารักจริงๆสวยมาก เซตนี้ดีต่อใจนะครับ รูปต่อมา กรกฎาสิงหา รูปนี้เท่ๆนะครับ สวมแว่น อ่ะ ฮึบ นี่มีความบิดขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> กันยาตุลา งั้นต่อไปก็เป็นใบสุดท้ายแล้วสิ ฮึบ โอ้โห ตายกันเลยทีเดียวกับรูปนี้นะฮะ ตายตาย <laughs> รูปสุดท้ายนี่ไฮไลท์เลยชัดๆโอ้โห มีความสายตาอ่อนๆนะครับ โอ้ หมดแล้วนะครับ A3 โอ้โหแค่เซตรูปเล็กนี่ก็ ตายแล้วนะครับ อ่ะ มาต่อกับรูปใหญ่มา ใหญ่มโหฬาร โอ้โห ใหญ่จริงๆcherprangbnk48 ชื่อนะครับอยู่ข้างล่าง นี่แค่หน้าปกนั้นเนี่ย สุดยอดไปเลย เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห สวยงามสวยงาม ตายแล้ว damage รุนแรงทุกรูป คนเปิดก็จะเปิดไม่ไหวแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่ลงไปในน้ำแล้วนะครับ ว้าว สวยจริงๆมา รูปซูมนี่ ใหญ่มากอ่ะ นี่น่าจะขนาดเท่าคนจริงเลยนะ โอ้โห ดูมือเนี่ยเท่าหน้าเลยก็เกือบเท่าคนจริงแหละผมว่าใหญ่มาก ฮึบ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รูปนี้เป็นไฮไลท์เลยนะเนี่ย สำหรับผมนะ ชอบมาก สวยจริงๆ มารูปสุดท้ายละ มากับแตงโม <laughs> สวยจริงๆรูปนี้รูปหวานๆว้าว รูปเต็ม ครึ่งตัว สวยมาก โอ้โห รูปใหญ่นี่คือ ตายไปเลย เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับ รีวิวปฏิทิน ใหญ่ยักษ์2ขนาดนะครับ นี่ ทั้ง A3 และ B2 นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆนะครับใครไม่มีเสียดายมากเลยทีเดียว ฝากติดตาม Netventure นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ